갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ร้อนชิบหายเลยครับ
ร้อนครับพี่ ร้อนจัดๆเลย
<laughs> ดูหน้านะคะ ดูหน้าก่อนนะคะ <laughs> โอเค ลองดูนะครับ
อันนี้คือ รถ ไม่ใช่คันนี้เนาะคันนี้ไม่ใช่ลงใช่ไหมพี่ ไม่ลง อ๋อ แต่ว่าเอามาเทียบเอามาเทียบ งั้นนะคันนี้
อันนี้คือรอบบริเวณรอบๆงานนะคะ ดูสิ สถานที่คือกูจะดิฟ
นี่ฮะ ตอนนี้กำลังเตรียมการ ไล่แข่ง Gymkhana
แฮมเฮียอะไรวะไอสัตว์เขาเดินทำงานยัดแม่นี่ก็ถือกล้องไอเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
ทำไม แล้วไอคนตัดนะขยันเอากูลงจังเลยไอเฮียกูก็ไม่เข้าใจ
แม่งทิ้งกูหมดเลย
ใช่นี่สตาร์ทที่มาทางนี้ อันนู้นคือวนซ้ายหนึ่งรอบไงวนซ้ายหนึ่งรอบแล้วก็เอามาวนขวาอันนี้รอบครึ่ง
เราจะวางกลวยเป็นลูกศรชี้ เป็นลูกศรชี้
2 ครึ่ง บ่าย 2 ครึ่ง 2 บ่าย 2เอาบ่าย 2นะนี่บ่ายโมงแล้วนะ ยังไม่มีใครรับลงทะเบียนให้กูเลย ไปรับลงทะเบียนให้หน่อย มีเด็กรับลงทะเบียนลงมีลงชื่ออะไรครับลงชื่ออะไรป่ะลงทะเบียนนะ
เมื่อคืนพี่บอยทักมาหาอยู่นะ ใครจัดสนามให้
พี่บอยอาตีแล้วบอกอยู่อเมริกาไป พนักงานถือธงด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงเอาไป
สวัสดีครับพี่บอย
ครับสวัสดีครับ
วันนี้
ต้องถือกูต้องถือ
ใช่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำหน้าที่ทำอะไรครับ
อ๋อวันนี้ก็มา ร่วมจอยกับทาง CST งาน CST Meeting Giorno Demo Day นะครับวันนี้ผมก็ในฐานะตัวแทนของกลุ่ม Pubpabtour 2 ล้อซิ่งนะครับก็ได้มาร่วมจัดสนามเป็นการแข่ง mini Gymkhana แล้วก็เป็นสนามสำหรับ test ride ยางของ CST ด้วยนะครับสนามวันนี้คอร์สที่จัดก็จัดโดยทีมงานของทาง Pubpabtour 2 ล้อซิ่งเรา นะครับผม
สวัสดีครับพี่ สัมภาษณ์หน่อยครับเห็นสนามหรือยัง
โลโลอย่างเงี้ย
เห็นสนามหรือยัง
เห็นแล้วนี่ไงข้างหน้า
พี่คิดว่ายากหรือง่ายฮะ
ขนมหนมน้า
ขนมน้าเลยเหรอพี่จับไมค์เยอะพี่เดี๋ยวมันดับ
อ๋อเหรอ
วันนี้พี่ได้ลงไหมครับ
ไม่ลงไม่ลงหน้าที่ของผมวันนี้คือ
พี่คิดว่าเวลาน่าจะอยู่ประมาณกี่วิครับพี่ที่พี่ดู
จากการ test วันนี้แล้วนะครับที่แอดมินได้ลงไปทำการ test เมื่อกี้ก็อยู่ประมาณ38สถิติตอนนี้ทำไว้38นะครับ38นี่คือยังแบบแค่ซ้อม
ยังไม่เอาจริงนะ
เดี๋ยวคุณจิมมี่เขาจะไปทดสอบให้อีกรอบหนึ่ง น่าจะอยู่ประมาณสัก27
27เวอร์
เดี๋ยวตามมาดูมาถามเขาดีกว่ามาถามเขาดีกว่า เมื่อกี้เขาถาม
พอเขาคุยกันอยู่น่ะ ไอ้เหี้ยก็มาแล้วเนี่ยภาพลักษณ์กูก็บอกว่ากูเป็นคนเหี้ย
แต่ว่ามาเหี้ยไหม
เหี้ย เนี่ยเห็นไหมเขาก็ถามได้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็
ถามมาสถิติสนามวันนี้อยู่เท่าไหร่
อะไรนะ
สถิติที่คุณกี่เมื่อกี้
38.84 ป่ะ
อันนี้แค่ซ้อมใช่ป่ะ
นี่เขาแค่สะกิด
จริงๆเราได้27
ใช่กิ้งก่อนเลย
เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับวันนี้ว่าสถิติสนามจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
สถิติอยู่38พี่จะทำให้เกินให้ต่ำกว่า38ได้ไหม
38ไม่แน่ใจต้องลอง
ดูกลวยชี้ทางไหนไปทางนั้น มาเหมือนไกล
เนี่ยมาชี้มาเนี่ยก็ขึ้นรถ
ให้ได้ต่ำกว่า38นะครับพี่
ต้องลองดูนะครับ
โอเคครับ
ใช้รถตัวเอง test ก่อน
โอเคครับ
ตัวเองยางเดิมจากโรงงานนะครับ
โอเคครับ ไปครับ พี่โตภาคอะไรนะพวกหัวแดง โอ้โห
เกรงใจแพทย์ก็เลยยืน
ทำไมล่ะไอทำไมอะลุง
ทำไมอ่ะมันอันนั้นปัญหาของเขา
พี่บอกว่าส่งต่อกูด้วยกูเล่นด้วย กำลังทำคอนเทนต์
มีท่านใดยังไม่ได้เอกสารไหมคะ แจ้งนะ ใครจะเป็นลมอยากได้ยานวดอยากได้นู่นได้ นี่ค่ะ ambulance อยู่ด้านข้าง แวะเวียนไปหาพี่เขาได้ใส่เสื้อสีน้ำเงิน หรือใครที่ มาจากหลายๆกลุ่มแล้วมีสติ๊กเกอร์
เอาพูดดิ
เห็นไหมเราเรียกแล้วเพราะว่าตอนนี้ ถ้าบ่าย 2:30ไม่มีใครลงคนที่ไม่ได้ลงรายชื่อก่อนหน้านี้ผมไม่เสียบเลยนะ
พี่ครับ ดีจังเลยที่พี่ไม่มาพรุ่งนี้
ไอ้
ไปไงอ่ะ
แล้ว
ดูนี่วิธีการใส่นี่เห็นไหม ดู
โอ้ ต่อใส่เห็นไหม
ต่อแล้วเหรอเนี่ย นี่ วิธีการใส่ที่ถูกต้องเห็นไหม รู้สึกยังไงครับที่มาคนสุดท้ายครับพี่
โคตรเหี้ยเลย เหมือนหลุดมาแบบแปลก
เหมือนทุกคนพร้อมแบบมาลุมเลย ครับผม
จะเอากล้องมาอยู่
ทีมงานครับรบกวนเอากระจกออกให้ผมด้วยครับทั้งหมดเลยครับ
ทำไมอะฮะ
กันอุบัติเหตุล้มและเศษแก้วแทงเข้าหน้าครับ อันนี้ทางครูอ้วน
โอเคไหมคะเจ้าของรถ you are okay
เดี๋ยวใส่คืนให้นะครับ
คุ้มแล้วครับไหนเรามาฟรีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับพี่
การแข่งขันในสนามเนี่ยเขาจะมี
ปล่อยยาง
ตอนนี้เรากำลังถึงขั้นตอนการทำอะไรครับพี่
ตอนนี้เรากำลังลดแรงดันลมยางอยู่ครับเพราะว่าเราจะใช้หน้า 25 ครับหลังเท่าไหร่ครับพี่บอย หลัง 30 ครับเพื่อให้ยางมันเกาะถนนได้ดีขึ้น ว่าลายเราค่อนข้างที่จะต้อง ใช้การทรงตัวแล้วก็ หน้ายางสัมผัส
เมื่อกี้มีกรรมการไปลองแล้ว ความเร็วเร็วสุดที่เท่าไหร่คะตอนนี้
เวลาตอนนี้อยู่ที่ 38 วินะครับ
หน้าล้อจะปล่อยที่ 25 นะครับ
แต่ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องแบบกดดันตัวเองแบบกดนะเพราะจริงๆต้องบอกว่าหลายๆท่านในนี้ก็บางคนก็ไม่ใช่มืออาชีพ
ใช่ครับ
ฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้อง
เกงขายาวเสื้อแขนยาว นะครับเพราะว่าเวลา เราลงไปเนี่ย มันจะได้ลดแรงเสียดสี ดูหนังเราลดแรงเสียดสี แต่ตอนที่ผมอยู่ที่ศูนย์ฝึกผมใกล้เสื้อใส่เสื้อแขนสีแดง เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมคะ
เวลาล้มเลือดออกเราจะได้ไม่เลือด
เดี๋ยวตกใจ
มันจะยากตรงนี้ว่าเราเปิดมุมเลี้ยวถูกต้องเปิดมุมเลี้ยวไม่ถูกต้องมันจะเกี่ยวกับตัวยาง ซ้ายหนึ่งรอบครับเสร็จแล้วขี่ตรงมาเข้าจุดสุดท้ายวนให้เป็นเลข8ครับ
รอบครึ่งนะคะรอบครึ่ง
เสร็จแล้วหนึ่งรอบ นี่ครึ่งรอบเสร็จแล้ว เท้าแตะพื้นเมื่อไหร่เวลาหยุดครับ
แตะเท่านั้นนะคะแตะพื้นเท่านั้นนะคะโอเคไหม โอเคไหมอยาก
เวลา
รอบไหมหรือว่ารอบเดียวเรา
45.52 ครับ
อันนี้แบบขับแบบชิวๆอยากดูอีกรอบไหมหรือ ขออีกรอบค่ะขออีกรอบได้ไหมคะคุณผู้ชมค่ะ
ดูครับดูคนขี่ครับดูคน
เราไม่
มอง
เรียกคนขี่นะคะทะเบียนเพิ่มนะคะ
พี่ครับ
ครับผม
ขอกดการถ้าผิดนะพี่
อ๋อโอเค
ละผิด ห้าผิด
โอเคเอาอย่าง5 4 3 2โอเคครับเนี่ยครับนี่ก็คือธงของกรรมการแต่ละ sector นะครับ จะมีทั้งหมด 5 จุด แต่ละจุดเนี่ยก็จะประจำดูว่าอย่างสมมติออกตัวมาใช่ไหมครับ ก็นี่เลยมานี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าขาเราเผลอแตะพื้นปั๊บ ตัดไปเลยครับบวกไปเลย2 วินาที แต่ถ้าใครขี่มาปั๊บขาไม่แตะพื้นเลย แต่ไปชนกรวยบวก1 วินาทีครับ โอเค
แล้วถ้าจอดตรงนั้นนะครับ มันจะมีช่องสี่ตรงนั้นนะครับ
ก็บวกจะไม่ได้ บวก2
ใช่
ใช่
จอดไม่ตรง
ใช่จะมีช่องนะครับ มีขาซ้ายแล้วแตะพื้นเมื่อไหร่ปั๊บจะหยุดเวลาทีแต่ถ้าล้อหน้าตรง
เพื่อให้ความสนุกมันแบบเข้มข้นพี่กัน
แต่ถ้าสมมติมีการหลงลายเข้าลายผิดนี่ก็คือฟาวล์เรียบร้อยใช่ถูกต้องครับ
ตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันครับพี่
ให้เดินดูลายสนามก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอารถลงมาแข่งนะครับ ก็เลยให้แบบ ผู้ขับขี่มาเดิน ดูลายการเข้าก่อนนะครับ จะได้ไม่งงตอนเวลาขับรถนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ที่แต่งตัวเหมือนแบบเซ็กซี่นิดนึง เซ็กซี่นะสีเขียวเซ็กซี่นะ
จำได้ไหมครับพี่จำได้ไหมครับ
ได้ครับ
ชัวร์นะครับพี่
ชั
ชัวร์ครับผมหลงชัวร์ครับผม
คะแนน
ลงด้วยเหรอ
แอบดู
คิดว่าจะชนะไหมครับคิดว่าชนะไหม
มีโอกาสนะ มีโอกาส
ขอสัมภาษณ์ก่อนครับ
มีโอกาสค่ะ
โอ้ถ้าชนะนี้ <laughs> ไม่เป็นไรเรามีรถพยาบาลมาพร้อมนะครับผมนี่
แน่นอนครับ
เป็นไง
เวลาผมก็ยืนอยู่ในสนามเนี่ย ผมไม่รู้จักใครเลยยิ่งใครมา สนิทกับผมเนี่ย มันจะโดนจับตาเป็นพิเศษ
จำทางกันได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้ต่างกันนะรู้สึกยังไงกับตัวเองที่ได้
ไหวไหมครับพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกไว้ก่อน
วนเสร็จวนจนออกแล้วอ่ะก็ยก
อ๋อคือออกลงคนสุดท้ายผมก็ยก
ใช่ไม่ได้ยก
อินเดียมันเขียนใส่เสื้อผมเลย
มาช้าไปเลยนะ
กูขอโทษ
นั้นแต่เอาคันที่เร็วที่สุดเวลาที่เร็วที่สุดฉะนั้นขอให้ทำเวลาให้ดีนะคะในทุกๆรอบ
พร้อมไหมครับพี่
ขอให้ทำเวลาให้ดีที่สุดในทุกๆรอบ ใครที่ไม่ใช่ผู้ไม่เกี่ยวข้องออกจากสนามด้วยนะคะ ขึ้นรถแล้วค่ะ
ไม่ตอนนี้
ค่ะเส้นเหลืองเท่ากับกดนับเวลานะคะ ไปแล้วค่ะ
คนแรกลงทำการแข่งขันแล้วนะครับ
กดดันสุดๆเอาปลอดภัยนะใจเย็นๆ ใจเย็นๆลูกพี่
หมายเลข3ครับในรอบที่1
ประกาศไปคร่าวๆก่อนนะมีหลายท่านนะ สวยนะคะสวย เห็นไหมตรงสลาล่องมันจะมีจุดบอดไม่อยู่ที่เขาคนเดียว ไปเลยให้สมศักดิ์ศรีพนักงานสนาม ดูแลตัวเองนะแม่แม่จ๋าแม่แม่อาจจะต้องรอเย็นสักนิดนึง
อะไรกันครับพี่ ตอนนี้ทำอะไรกันครับ ฮะ ไม่ใช่ดินี่ดิ
กำลังดูเวลาครับว่าใครได้เวลาที่เร็วที่สุด5 คันรอบไปแข่ง
อ๋อ กำลังรวมเวลา ตอนนี้เราได้แล้วใช่ไหมครับพี่ ตอนนี้เราได้คนที่ ได้คะแนนเยอะสุดแล้วนะครับ5 คน
ฮัลโหลฮัลโหล เบาเพลงหน่อย ตอนนี้ เบอร์หนึ่งครับ เรียกว่ากำลังจับ เบอร์ที่จะแข่งครับก็คือเรียงลำดับใหม่เราจะไม่เรียงว่าใครเร็วกว่าใครอะไรก็คือจับใหม่ว่าใครได้อันดับ 1 2 3 4 5 แล้วก็มาแข่งกันรอบสุดท้ายครับรอบชิง
รอบสุดท้าย
โอเค
รางวัลมี1 2 3หรือพี่หรือว่าที่1คนเดียว
1 2 3ครับ
โอเค
รอบสุดท้ายในการแข่งขันชิงชนะเลิศในวันนี้
วันหลังจะไม่มา จะไม่ถูกเสียว